ดวงชะตาความรัก สิบสอง ราศีในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาอัปเดตดวงในเรื่องของความรักทั้ง สิบสอง ราศีกันบ้างค่ะ ในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ เราได้ข้อมูลมาจาก ไฮทีลอต นะคะ เขาได้ทำนายถึงดวงชะตาความรักทั้ง สิบสอง ราศีในเดือนนี้ไว้ว่า ชาวราศีเมษหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสาม เมษายน ถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคม ดวงความรักนะคะจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มีแรงดึงดูดให้ผู้คนมากมาย มีคนเข้ามาจีบมากกว่าหนึ่งคนค่ะ ส่วนคนที่มีคนรักอยู่แล้วนะคะ คนรักจะใส่ใจนะคะ แล้วก็เริ่มเอาอกเอาใจมากขึ้นกว่าเดิมอีกด้วยค่ะ ชาวราศีพฤษภนะคะ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายนค่ะ เป็นผู้ได้รับสิ่งดีๆจากคนรักอยู่เสมอนะคะ ความรักช่วงนี้หวานชื่นค่ะ สำหรับคนโสดนะคะ ก็มีเกณฑ์จะได้เจอคนที่ถูกใจเข้ามาค่ะ ชาวราศีเมถุนหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ชาวราศีเมถุนนะคะ จะได้พบรักทางไกลค่ะ จะมีการเจอกันนะคะ จากทางโลกออนไลน์นั่นเองค่ะ อาจจะได้รู้จักคนใหม่ๆนะคะ สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ความรักอาจจะมีระยะห่างอยู่บ้าง แต่ก็ยังมีความเข้าใจกันดีอยู่ค่ะ ชาวราศีกรกฎนะคะ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก กรกฎาคม ถึงวันที่ สิบหก สิงหาคมค่ะชาวราศีกรกฎนะคะ จะมีเรื่องราวดีๆค่ะ จะเป็นเรื่องราวที่ทำให้เบิกบานใจนะคะ มีความสุขในเรื่องของความรักกว่าช่วงที่ผ่านๆมาค่ะ ชาวราศีสิงห์หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ถึงวันที่ สิบหก กันยายนค่ะ ชาวราศีสิงห์นะคะ เริ่มต้นการพูดคุยกับใครสักคนเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาสักระยะ เพราะว่าเป็นคนที่คิดมากค่ะ ส่วนคนที่มีความรักอยู่แล้วนะคะ คนรักเนี่ยจะเริ่มแชร์ เริ่มคิด เริ่มวางอนาคตร่วมกันค่ะ ไปในทิศทางที่มั่นคงด้วยนะคะ ชาวราศีกันหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึงวันที่ สิบหก ตุลาคมค่ะชาวราศีกันนะคะ จะมีเรื่องอาจจะทำให้เกิดความไม่สบายใจในเรื่องของความรัก ความสัมพันธ์นะคะ อยู่ในจุดที่เป็นรอยต่อ ในช่วงนี้ต้องมีสติ ต้องใจเย็น คิด และค่อยๆพูดจากันค่ะ ชาวราศีตุลหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน ชาวราศีตุลในช่วงนี้นะคะ อาจจะใช้เวลาตามหารักแท้ อาจจะต้องศึกษาไปก่อนค่ะ ส่วนคนที่มีคู่รักอยู่แล้วนะคะ ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่เปิดอกคุยกันกับคนรักบ่อยๆค่ะ ในเรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างรากฐานสร้างอนาคตร่วมกันค่ะ ชาวราศีพิจิกหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมค่ะ ชาวราศีพิจิกนะคะ อาจจะมีการโยกย้ายมาใช้ชีวิตร่วมกันค่ะ มีเวลาได้อยู่ด้วยกันมากขึ้นนะคะ ความสัมพันธ์อาจจะได้เลื่อนสถานะมากขึ้นกว่าเดิมด้วยค่ะ ราศีธนูหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคม ถึงวันที่ สิบสาม มกราคมนะคะ ชาวราศีธนูค่ะจะได้สานสัมพันธ์กับคนที่รู้สึกดี คนที่ศึกษาดูใจกันอยู่ คนที่มีคู่รักอยู่แล้ว คนรักจะทำให้หัวใจสดใสค่ะ อาจจะถูกตามใจนะคะ หรือจะได้ของที่มีค่าจากคนรักนั่นเองค่ะ ชาวราศีมังกรหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มกราคม ถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สำหรับชาวราศีมังกรนะคะ ยังอยู่ในช่วงเวลาที่อาจจะเหงาเปล่าเปลี่ยวไปบ้าง ไม่มีใครที่เข้ามาทำให้รู้สึกตกหลุมรักได้ค่ะ ส่วนคนที่มีคู่รักอยู่แล้วนะคะ ช่วงนี้อาจจะอยู่ในช่วงต่างคนต่างทำหน้าที่ ไม่ได้หวือหวาอะไร ราศีกุมหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สิบสาม มีนาคม ชาวราศีกุมค่ะ ความรักยังนิ่งๆอยู่นะคะ อาจจะยังต้องเผชิญกับปัญหาเก่าๆที่ไม่สามารถแก้ไขได้ค่ะ ส่วนคนโสดนะคะ ก็จะต้องโสดแบบเหงาๆไปก่อนค่ะ ชาวราศีมีนหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มีนาคม ถึงวันที่ สิบสอง เมษายนค่ะ สำหรับชาวราศีมีนนะคะ คนรักเก่าก็จะวนเวียนกลับมา อาจจะได้เปิดโอกาสให้อภัยในสิ่งที่ผ่านมา ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะ